ประวัติอีจุนโฮ ทู พี เอ็ม อีจุนโฮ พระเอกจากเรื่อง The Red Sleeve เป็นนักร้อง นักแสดง นักดนตรี นักแต่งเพลง นักเต้น นักออกแบบท่าเต้น เรียกได้ว่ามีครบเลยล่ะค่ะ เขาเป็นที่รู้จักกันดี ในฐานะสมาชิกวงบอยแบนด์เกาหลีใต้อย่าง ทู พี เอ็ม ร่วมกับแทคยอง นิชคุณ ชานยอง จุนเค และอูยอง จุนโฮเกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ปัจจุบันมีอายุ สามสิบเอ็ด ปี เกิดที่เมืองอันซัน จังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ปัจจุบันอยู่ในสังกัดของค่าย เจ วาย พี Entertainment ช่องทางการติดตามจุนโฮมี สาม ช่องทางได้แก่ หนึ่ง Instagram แอท แอล อี ทู เจ เอช สอง Twitter แอท ดี แอล ดับเบิลยู เอ็น เอส จี เอช อี เค และ สาม YouTube ช่อง leejunho จุนโฮเข้าวงการบันเทิงมาเป็นเวลามากกว่า สิบ ปี เขาเริ่มต้นด้วยการประกวดร้องเพลงในรายการ Superstar Survival ปี สองพันหก และคว้าชัยชนะอันดับหนึ่งในรายการ จึงได้เซ็นสัญญาเข้าเป็นเด็กฝึกหัดในค่าย เจ วาย พี Entertainment เขาใช้เวลาเป็นเด็กฝึกอยู่ประมาณ สอง ปีครึ่ง ก่อนจะได้เดบิวต์เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง ทู พี เอ็ม ในปี สองพันแปด ที่ผ่านมาจุนโฮมีผลงานเพลงมากมาย รวมถึงผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ด้วย ผลงานที่โดดเด่นของเขาเช่น Good Manager Walk of Love และ The Red Sleeve ในด้านความรักนั้นจุนโฮเป็นหนุ่มโสด แต่ไม่ได้ปิดกั้นความรักที่จะเข้ามาแต่อย่างใด จุนโฮเป็นคนชอบแมวมาก เขาเป็นผู้ชายทาสแมว ปัจจุบันมีแมวสี่ตัวชื่อ จอนนี่ วิว คุกกี้ และตัวสุดท้ายชื่อ บ็อก